มีทางบ้านถามมาว่าศีลข้อหก ขอนิยามเวลาเพลคือบ่ายสองได้ไหมคะอ๋อนี่ตั้งใจจะรักษาศีลแปดนะคุณโยมอันนี้เป็นกุศลเจตนาที่ดีมากเลยขออนุโมทนาแต่ที่ว่าขอนิยามเวลาเพลเป็นบ่ายสองสงสัยเป็นเพราะว่าอาจจะทำงานเข้ากะสมมติว่าเลิกเที่ยงหรือเลิกบ่ายสองหรือว่าเรียนหนังสือแล้วมันเลิก ทานข้าวไม่ทันเพลเนี่ยนะเพลก็คือภายในเที่ยงใช่ไหมเลยจะขอยืดเวลาไปหน่อยได้ไหมคุณโยมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยหลักการเนี่ยนะเวลาเพลคือจะรักษาศีลแปดก็ภายในเที่ยงมันก็คือเที่ยงแต่เมื่อเรามีเหตุจำเป็นไม่ว่าด้วยเรื่องการเรียนหรือการงานก็ตามเนี่ย อันนั้นเราก็ยืดหยุ่นตามความจำเป็นแต่เจตนาในการรักษาศีลของเราเนี่ยดีเรายังได้บุญตรงนั้นอยู่แต่ให้ยืดหยุ่นตามสมควรอย่าไปยืดจนกระทั่งยืดยาดไปเลยเนี่ยก็ไม่ดีนะเอาแค่เท่าที่มีความจำเป็นแล้วศีลข้อเจ็ดข้อแปดก็ตั้งใจรักษาข้อไหนรักษาได้เต็มที่เราก็อย่างเคร่งครัดเลยข้อไหนที่ภาวะงานเรียนบังคับให้เราทำไม่ได้ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องรักษาศีลห้าเดี๋ยวเราก็ไป ทานข้าวเย็นไปซะเลยหรือว่าไปดูหนังฟังเพลงแต่งหน้าทาปากนอนที่นอนสูงใหญ่อย่างเงี้ยทำให้เราขาดโอกาสในการรักษาศีลข้ออื่นเราก็ยืดหยุ่นเอาแต่พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ขออนุโมทนาด้วยเจริญพร